คุณรู้ไหมครับว่าการกลัวการทานแป้ง อาจทำให้คุณกล้ามหายโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงสาเหตุของการที่คุณกลัวแป้งครับ ว่ามันอาจจะทำให้คุณมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออันมีค่าของคุณก็ได้นะครับสาเหตุหลักๆครับผมนะครับเนื่องจากว่าการที่เรากินแป้งเยอะนะครับทำให้คุณเนี่ยนะครับมีความคิดว่าคุณอาจจะมีการสะสมไขมันส่วนเกินเพิ่มเติมขึ้นมา บางคนเป็นสาย low carb บางคนเป็นสาย IF นะครับและมีการลดการทานแป้งลงด้วยตัวของเขาเองนะผมแต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวนี้ผมจะบอกเหตุผลเชิงลึกให้ฟัง ว่าการตัดแป้งหรือว่าการลดแป้ง อาจทำให้คุณมีการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ และมาส่งผลต่อการเผาผลาญของร่างกายคุณโดยตรงเช่นกันครับ ข้อมูลหลักๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกกันดีกว่าครับไปดูกัน ต้องขอบอกให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า carb หรือว่าตัวของแป้งครับมันไม่ได้ทำให้คุณอ้วนเสมอไปครับผมขอพูดทั้งใน2แง่มุมแล้วกันนะครับทั้งกลุ่มคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกิน แล้วก็คนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับการที่เรามีการตัดแป้งลงหรือว่าลดการทานแป้งลงครับผมจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราสามารถทานพลังงานได้น้อยลงใช่ไหมครับและทำให้ร่างกายมีความไวต่ออินซูลินเพิ่มมากขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าคุณจะอยู่ในภาวะของการลดไขมันส่วนเกิน หรือว่าลดน้ำหนักครับค่าพลังงานภาพรวมของคุณต้องอยู่ในค่า calorie deficit คือการทานพลังงานในค่าลบนั่นเองครับซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้ ไม่สำคัญว่าคุณจะกินแป้งเยอะหรือแป้งน้อยครับแต่แน่นอนว่ามันจะมีกิมมิคอยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ low carb การทำ high carb หรือว่าการทำ carb cycling ครับนั่นคือเป็นวิธีการที่จะช่วยทำให้คุณสามารถเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตาม ภาพรวมของมันคือการทานพลังงานในค่าลบนั่นเองครับดังนั้นคนที่ลดน้ำหนักอย่ากลัวแป้งเด็ดขาดครับทีนี้มาในส่วนของคนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับหลายคนครับผมต้องการที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเยอะๆโดยที่มีการจำกัดการสะสมไขมันส่วนเกินใช่ไหมครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการจำกัดการทานแป้ง หรือว่าลดการทานแป้งลงครับการสร้างกล้ามเนื้อของคุณก็จะขาดประสิทธิภาพลงครับเนื่องจากว่าในกลไกของการสร้างกล้ามเนื้อครับเราต้องอาศัยตัวของคาร์โบไฮเดรตเป็นตัวส่งเสริมทำให้ร่างกายมีการสังเคราะห์โปรตีนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับแป้งคือเพื่อนของคุณ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันดีกว่าครับว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้การที่คุณกลัวแป้งทำให้คุณอาจจะมีการสูญเสียกล้ามเนื้ออันมีค่าของคุณไปได้ครับมาในเหตุผลที่1ครับคือคุณจะมีปริมาณของไกลโคเจนที่ไม่มากเพียงพอครับไกลโคเจนก็คือพลังงานในรูปของแป้งที่เรามีการเก็บกักไว้ในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับเวลาที่เราใช้ยกเวทนะครับต่างๆนานาเหล่านี้ครับร่างกายจำเป็นจะต้องใช้พลังงานในรูปของแป้งเพื่อทำการออกแรงที่มากขึ้นนะครับผมร่างกายนะครับถ้าเกิดว่าเราขาดในส่วนของไกลโคเจนลงครับผมการยกของคุณมันจะขาดประสิทธิภาพลงนะครับการที่กระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อก็จะขาดประสิทธิภาพลงถ้าเรามีการกระตุ้นมวลกล้ามเนื้อที่ขาดประสิทธิภาพนะครับมันจะทำให้ตัวของระดับของ muscle protein synthesis หรือว่าระดับของการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อมันลดประสิทธิภาพตามไปด้วยเนื่องจากว่าคุณภาพในการฝึกของคุณมันแย่ยังไงล่ะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้ร่างกายมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อได้ดีคุณจำเป็นจะต้องมีไกลโคเจนเต็มถังอยู่ในระบบของร่างกายของคุณครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถที่จะฝึกได้อย่างหนักอย่างเข้มข้นฝึกได้อย่างโหดนะครับผมและมันจะทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่คุณต้องการครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขาดแป้งไปครับบอกเลยว่าการสร้างกล้ามเนื้อก็แย่ลงในบางกรณีถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันคุณอาจมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อก็เป็นไปได้เลยครับมาในเหตุผลที่2ครับคือการทานแป้งน้อยและฝึกหนักครับส่งผลทำให้ร่างกายของคุณนะครับอาจเข้าสู่ความเครียดที่สูงขึ้นได้ครับซึ่งพอเวลาที่ร่างกายของเรามีความเครียดที่สูงมากขึ้นนะครับจะทำให้ร่างกายมีการหลั่งตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาและตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลครับมันจะทำหน้าที่ในการเสาะหาตัวของน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงานให้กับเราณขณะที่เราออกกำลังกายครับดังนั้นมันจะไปเอาจากที่ไหนล่ะครับมันก็ไปย่อยเอาตัวของโปรตีนที่อยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับมาแปรเปลี่ยนกลายเป็นตัวของกลูโคสให้เราได้ใช้ในตอนที่เราฝึก weight training ครับเพราะงั้นครับผมยิ่งคุณตัดแป้งแล้วคุณฝึกอย่างหนักนะครับมันยิ่งทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อเนื่องจากว่าร่างกายของคุณต้องการหาแป้งหรือว่าหาน้ำตาลครับมาใช้ในการเป็นพลังงานสำหรับการออกกำลังกายของคุณนั่นเองครับดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณตัดแป้งแล้วก็ทานน้อยร่วมด้วยครับอาจจะทำให้คุณมีการสูญเสียกล้ามเนื้อได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียวครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
และมาในเหตุผลที่3ครับคือตัวของแป้งครับผมจะช่วยรักษา balance ของฮอร์โมนให้กับร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพในที่นี้คือถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีตัวของระดับของแป้งที่เหมาะสมอยู่ในร่างกายของคุณครับมันจะช่วยลดการหลั่งตัวของฮอร์โมนความเครียดลงนะครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงของการสูญเสียกล้ามเนื้อได้จากการที่ร่างกายของคุณครับมีการหลั่งตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับอย่างที่2ครับคือมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมความหิวหรือว่าตัวของฮอร์โมนเกรลินแล้วก็เลปตินได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีการตัดแป้งลงอย่างฮวบฮาบนะครับฉับพลันครับระดับของฮอร์โมนแห่งความหิวมันจะเพิ่มสูงขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ตัวของฮอร์โมนแห่งความอิ่มครับผมมันจะลดต่ำลงครับผมทำให้คุณนะครับต้องเผชิญกับความหิว อย่างน่าแปลกใจครับเนื่องจากว่าคุณมีการตัดแป้งลงนั่นเองครับผมและในเหตุผลอย่างที่3ครับคือการที่เราทานแป้งที่เหมาะสมครับจะช่วยทำให้ตัวของคุณภาพของกล้ามเนื้อของคุณมันยังดีอยู่ยังคงมีความทนทานที่สูงอยู่ครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้ร่างกายครับผมมีการสร้างในส่วนของคาโนซีนเพิ่มเติมขึ้นมาส่งผลทำให้ร่างกายมีการจัดการกับกรดที่อยู่ในตัวของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณเจอความล้าได้น้อยลงและทำให้คุณสามารถฝึกได้อย่างเข้มข้นมากขึ้นและส่งผลทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อหรือว่าสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ โดยไอ้เรื่องการทานแป้งเนี่ยนะครับมันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดไว้อย่างชัดเจนครับผมโดยในงานวิจัยแรกครับผมเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients Journal ครับจัดทำโดยดร. Cantor นะครับตีพิมพ์ในปี 2018 ที่ผ่านมาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าการทานตัวของคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมส่งผลทำให้ร่างกายมีการฟื้นในส่วนของไกลโคเจนในตัวของกล้ามเนื้อได้อย่างมีคุณภาพสูงและทำให้เราสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับและในอีกงานวิจัยหนึ่งครับซึ่งน่าสนใจมากๆครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of the International Society of Sports Nutrition ครับจัดทำโดยดร. พาเซียกอสแล้วก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าการทานแป้งในปริมาณน้อยหรือว่าการทำ low carb ครับจะส่งผลทำให้ร่างกายมีการสังเคราะห์โปรตีนที่น้อยลงถึงแม้ว่าคุณจะกินโปรตีนสูงแล้วก็ตามครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาหรือคุณเป็นคนที่กลัวการสูญเสียกล้ามเนื้อครับการทานแป้งในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อและรักษามวลกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างดีนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับสาย low carb อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่าการทำ low carb ก็ยังทำให้คุณสามารถที่จะรักษามวลกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ครับโดยคุณต้องใช้วิธีการ2อย่างหลักๆครับหนึ่งเลยคือการ target carb intake ก็คือการเล็งเป้าในช่วงเวลาของการกินแป้งให้เหมาะสมครับในที่นี้คือจะมีอยู่2เวลาหลักๆครับที่คุณจำเป็นจะต้องกินแป้งเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อของคุณถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโปรแกรมของการทำ low carb ครับหนึ่งเลยคือ pre workout ครับคือก่อนที่คุณจะออกกำลังกายนั่นเองครับการที่เรากินแป้งก่อนที่เราจะออกกำลังกายครับจะส่งผลให้เรามีตัวของไกลโคเจนที่มากพอในการฝึกของเราครับและอีกมื้อหนึ่งที่สำคัญมากๆคือมื้อหลังออกกำลังกายครับซึ่งจะเป็นการฟื้นในส่วนของไกลโคเจนให้กลับเข้าสู่ตัวของมวลกล้ามเนื้อของเราทำให้ร่างกายของเราครับผมสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีและทำให้ร่างกายมีการสังเคราะห์โปรตีนที่ดีมากขึ้นจากการที่คุณกินตัวของแป้งแล้วก็โปรตีนไปควบคู่กันหลังจากที่คุณเล่น weight เสร็จแล้วนั่นเองครับและในวิธีการที่2ครับสำหรับสาย low carb ครับคือการทำ carb cycling หรือว่าการมี refeed day ครับก็คือการที่คุณมีการโยนแป้งกลับเข้าสู่ตัวของ system หรือว่าการกินของคุณเนี่ยครับในบางครั้งบางคราวครับการทำ carb cycling หรือว่าการทำตัวของ refeed ครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถจัดการกับการในส่วนของไกลโคเจนในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและยังช่วยส่งผลทำให้ร่างกายของคุณครับผมลดความเครียดลงได้ทำให้ร่างกายมีการเติมเต็มไกลโคเจนได้เต็มระบบอีกครั้งหนึ่งครับและทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับแต่ต้องขอวงเล็บไว้นิดนึงครับว่าการทำ carb cycling กับการทำ refeed day ครับผมนะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินมากที่สุดครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นไปการกินแป้งให้ถึงใน ทุกๆวันโดยที่คุณทำการกินแป้งแบบปกติเนี่ยครับผมไม่ใช่ low carb นะครับจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับผมการที่คุณกลัวแป้งครับไม่เป็นผลดีต่อการออกกำลังกาย แล้วก็การพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อของคุณเลยครับแต่การกินแป้งอย่างฉลาดอย่างเหมาะสมไม่มากจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไปครับจะทำให้คุณนะครับอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องในเรื่องของการพัฒนารูปร่างของคุณครับก็ลองเอาไปทำดูครับผมครับได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ